กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะวันนี้มายาก็กลับมาพูดคุยในประเด็นคำถามในพระพุทธศาสนากันอีกครั้งนะคะ เผอิญว่าวันนี้มีกัลยาณมิตรของมายานะคะได้ตั้งคำถามแล้วก็คำถามเนี้ย น่าจะมาจากประเด็นทางโซเชียลและมายาก็คิดว่า คำถามนี้ดีนะคะถ้าได้ตอบไปแล้วก็จะเป็นกรณีศึกษาให้กับ กัลยาณมิตรของมายาทุกท่านด้วยที่ศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ อ้างอิงจากการตอบจากความเห็นทางเถรวาทนะคะเพราะว่ามายาสมาทานเป็นเถรวาทเนาะ คำถามก็คือพระเครื่องนะคะมีพุทธคุณหรือเปล่านะคะคำถามง่ายมากแต่ ไม่สามารถที่จะตอบแบบสั้นๆได้นะคะ อันดับแรกก่อนพระเครื่องมีพุทธคุณหรือไม่ก็ต้องตอบตามความเป็นจริงนะคะว่าพระเครื่องไม่ได้มีพุทธคุณนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ เราต้องเข้าใจคำว่าพุทธคุณก่อนนะคะพุทธคุณคือคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจว่ามีวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมีอำนาจหรือมีคุณเนี่ยเท่ากับพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยอันนี้เป็นปัญหานะคะเป็นประเด็นสำคัญหลักนะคะเพราะว่าคำถามนี้ถามว่าพระเครื่องมีพุทธคุณหรือไม่ฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาศึกษาก่อนว่า พุทธคุณที่ควรจะเข้าใจแต่จริงๆแล้วคืออะไรนะคะทีนี้อ้างอิงก่อนนะคะ จากการพิจารณาเราควรจะพิจารณาดังนี้นะคะว่าบทที่1นะคะพุทธคุณก็คือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภควา ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะอรหังสัมมาสัมพุทโธ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะวิชาจรณะสัมปันโนเสด็จไปดีแล้วสุขโตทรงรู้แจ้งโลกโลกวิทูเป็นสารถีฝึกฝนบุรุษผู้ควรฝึกที่ยอดเยี่ยมอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นผู้ตื่นพุทโธทรงจำแนกธรรมภควาเหล่านี้คือพระพุทธคุณในเบื้องต้นที่เรา กล่าวสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราก็ควรจะพิจารณานะคะว่าคุณเหล่านี้ อยู่ในพระเครื่องจริงหรือเปล่าก็ถ้าตามที่มายาพิจารณาแล้ว ก็ไม่มีนะคะไม่มีเลยไม่มีคุณเหล่านี้เมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะว่าพระพุทธคุณมีลักษณะโดยประมาณแบบนี้ แล้วก็กลับมาดูที่พระเครื่องพระเครื่องสามารถแสดงคุณลักษณะเหล่านี้ได้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย พระเครื่องสามารถเป็นครูผู้สอนเทวดาและมนุษย์ได้หรือไม่ ไม่ได้ใช่ไหมคะเมื่อไม่สามารถที่จะกล่าวเทศนาธรรมใดๆได้ ก็แสดงว่าไม่ใช่พระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าการห้อยพระเครื่องเนี่ยผิดหรือไม่นะคะตามความเห็นของมายาเนี่ยไม่ผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเครื่องเป็นเครื่องที่สามารถทำให้บุคคล ที่มีปัญญานะคะ นำเป็นเครื่องเพื่อใช้ระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ และอย่าลืมว่าวิธีการในการ เจริญเมตตาหรือเจริญพระพุทธมนต์ในการที่ภาษาไทยเราเรียกว่าการปลุกเสกพระเครื่องนั้นนะคะ อย่าลืมว่าครูบาอาจารย์เหล่านั้น กล่าวอ้างอธิษฐานระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ต่อวัตถุนั้นนะคะ ฉะนั้น การห้อยพระเครื่องเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องมือในการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยจึงไม่ผิด การห้อยด้วยปัญญาแบบนี้ไม่ผิดนะคะ การที่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์เนี่ยสร้างพระเครื่องด้วยวัตถุประสงค์เหล่านี้จึงไม่ผิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เมื่อห้อยพระเครื่องนะคะ โดยการที่เข้าใจว่าพระเครื่องเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดลบันดาลกำหนดชีวิตของเราได้ แล้วเข้าใจว่าพระเครื่อง คือพระพุทธเจ้านะคะ การยึดถือพระเครื่องซึ่งเป็นวัตถุเนี่ยว่าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมพระสงฆ์การห้อยพระเครื่องแบบนี้จึงเป็นวิธีการที่ผิด วิธีการที่ถูกต้องก็คือห้อยเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนั่นเอง เราชาวพุทธอย่าหลงประเด็นนะคะ แล้วก็สุดโต่งทางความคิดเกินไปว่าเมื่อไม่มีพุทธคุณแล้วก็ไม่สมควรแก่การบูชาถูกต้องไหมคะ แต่อย่าลืมว่า โดยวัตถุประสงค์ที่สร้างพระเครื่องมาแล้วเนี่ยเพื่อเป็น พุทธานุสติคือให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยได้ เป็นธรรมานุสติได้ เป็นสังฆานุสติได้ เมื่อจับแล้วระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เหล่านี้ได้ ใจน้อมเข้าสู่กุศลได้ อันเนี้ยก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังศึกษา หรือเหมือนอยู่ในชั้นอนุบาลที่จะเตรียมตัวขึ้นสู่ชั้นที่สูงขึ้นได้นะคะ